For goat and G for grass. G, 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 G.
ค่ะ เรามาดูใบงานภาษาอังกฤษกันค่ะ เด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ คือตัวอะไรเอ่ย ที่ teacher สอนเด็กๆไปแล้วตัวอะไรคะ ตัว G นั่นเองค่ะให้เด็กๆทำไมคะ ระบายสีตัว G ให้สวยๆเลยค่ะ เด็กเอา G สีอะไรเอ่ยครูตุ๊กเอาตัว G สีเขียว อันนี้ Big G ค่ะ Big G ระบายเลยค่ะ Big G ของครูตุ๊กสีเขียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ small g ครูตุ๊กจะเอาสีเหลืองค่ะ นี่คือ small g นะคะ เด็กก็ระบายเลยค่ะ small g สีเหลือง เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เด็กชอบสีอะไรระบายสีนั้นลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาดูภาพค่ะ ภาพอะไรเอ่ย G goat นะ G goat ก็คือแพะนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไประบายสีแพะกันนะคะ เด็กๆเขียนตัว G ให้ครูตุ๊กดูก่อนค่ะนี่ตัว G เริ่มจากอะไรคะ โค้งขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะเด็กๆเขียนเลย แบบที่ teacher เคยสอนเด็กๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ Big G Small g เด็กๆโค้งอย่างนี้ก่อน แล้วก็ค่อยลากลงมาค่ะ ทำได้ไหมคะจำได้ยังถ้าจำได้แล้วเราเขียนต่อเลยค่ะ โค้งค่ะ แบบนี้นะคะ ฮึบ ต่อไปค่ะ small g ฮึบ Big G ชึบ small g หางยาวค่ะ แล้วก็โค้ง ต่อไปค่ะ big G ค่ะ ชึบ small g โค้งก่อนแล้วก็ลากหางยาวค่ะ ต่อไปค่ะ big G ชึบ small g ชึบ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งค่ะ big G ชึบ small g หางยาวแล้วก็โค้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเขียนตรงนี้ก่อนนะคะ G is For ชึบ ชึบ goat ค่ะ G for goat ก็คือเจ้าแพะนั่นเอง ชึบ ชึบ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆระบายสีแพะของเด็กๆเลย ครูตุ๊กจะเอาแพะสีนี้ค่ะ สีเนื้อค่ะ แพะสีเนื้อนะเนี่ย เด็กๆระบายเลยค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ จะเอาแพะสีอะไรนะคะ ระบายให้ทั่วเลยค่ะ ฝึกระบายสีเยอะๆนะคะ เด็กๆจะได้มีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูแผ่นที่2กันต่อเลยค่ะ ใบงานแผ่นที่2นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ตรงกับตัวอักษรนะคะ เด็กๆดูค่ะ ตัวอักษรตัวแรกเลยคือ ตัวอะไรคะ ตัว C นั่นเอง C อะไรคะ C cat cat อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยค่ะ cat นะคะ แล้วเด็กระบาย fish ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ C cat ค่ะ ต่อไป ตัวที่2ค่ะ ตัวอะไรเอ่ย D ค่ะ D อะไรนะ D duck เป็ดนั่นเองค่ะ D duck เป็ดค่ะ เด็กก็ระบายเป็ดกับๆลงไปเลยค่ะ ตุ๊กเอาเป็ดสีเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวที่3ตัวอะไรคะ E E อะไรเอ่ย E cat ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ E egg ไข่นั่นเอง เด็กก็ระบาย E egg ไข่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวสุดท้าย ตัวอะไรเอ่ย ใครจำได้คะ F อะไรคะ fish นั่นเองค่ะ F fish นะคะ fish คืออะไรคะ คือ apple หรือคือปลาคะ ปลานั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆ ระบายสีปลาลงไปเลยค่ะ เท่านี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ยากไหมคะใบงาน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆฝึกทำทุกๆวันนะคะ ฝึกอ่าน A ถึง Z ทุกๆวันนะคะ แล้วเด็กๆก็จะจำตัวอักษรได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูตุ๊กลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ